วันนี้ขับรถตระเวนกรุงค่ะ ดูซิว่าจะไปจอดตรงจุดไหนได้บ้าง ตามกันมาเลยค่ะ มาแล้วค่ะ มาถึงถนนทรงวาด โอ้โห ตรงนี้จะมีที่เขาไปที่จอดรถนะคะ มีบริการจอดรถแหละ ข้างๆนะเต็มไปหมดแล้ว เราก็เลยต้องมาหาที่จอดรถ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณนี้ มาถึงแล้วดีใจจังเลย คนเดียวก็เที่ยวได้เขาเรียกว่า travel alone ค่ะ ไปกันค่ะ ทรงวาดมีอะไรให้เราดู มีอะไรให้เรากิน ไปชิมกัน ตรงที่จอดรถเนี่ยมีห้องน้ำสาธารณะนะคะ ตรงเนี้ย ได้เลยใครอยากจะใช้ก็ได้เลยค่ะ จุดแรกที่เรามาก็คือตรงนี้เลยค่ะ ต้นโพริมน้ำ ตรงนี้นี่จะมีร้านรวง มีร้านกาแฟอยู่ในนี้ด้วยมีร้านนวด ไส้กรอก ตึกเก่าๆอาคารเก่าๆเป็นเสน่ห์นะคะ นี่แหละเสน่ห์ของทรงวาด ในตรอกนี้มีอะไรเนี่ย ในตรอกนี้ต้องมีอะไรดีๆแน่นอน เดี๋ยวค่อยไปดูกัน มาช่วงตอนนี้เที่ยงหน่อยๆนะคะแค่ร่มค่ะ ฝั่งนี้ร่มเลย ร่มเลย ดูสิคะ สวยมาก แม่น้ำสายไฟตรงนี้นะคะโอ้โหน่าจะทำยังไงเนาะให้มันสวยสะอาดตากว่านี้ แต่ยังไงก็สวยนะคะ ร้านนี้โรงกลั่นเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ที่มีคนรอคิวอยู่เยอะ นี่รอคิวอยู่กันเยอะเลย จะไหวไหมเนี่ย คิวยาวอย่างนี้เลย อยากชิมร้านนี้อ่ะแต่หมดแล้ว เจ้าของบอกเหลือแต่คอ เหรอคะ ชามเดียวก็ไม่มีเลยเหรอคะ
เหลือแต่คอกับเครื่องใน
เหรอ ก็ต้องทานแล้วล่ะ หิวแล้วนี่ <laughs> คนเดียวเองค่ะ นั่งเลยเนาะข้างหน้านี่นะ โอเค <laughs> มาคนเดียวเลยได้กิน ไม่งั้นไม่ได้กิน <laughs> ทั้งๆที่ป้ายบอกหมดแล้ว ขายมานานเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
60 ปี 60 กว่าแล้ว 60-70 แล้วรุ่นอาม่าแล้ว
60 กว่าแล้ว
อาม่าตอนนี้อายุ 90
เหรอคะ ต้องกินนะ มาถึงต้องกินเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วจะบ่ายแล้ว หิวอะ มาถึงร้านเป็ดพะโล้เขาบอกว่าหมดแล้ว แต่เจ้าของร้านเห็นว่ามาคนเดียว ก็เลยจัดให้ อร่อย ของอร่อยอย่างนี้ต้องมาค่ะ นี่ปีกค่ะปีก ตรงนี้เป็นศาลเจ้านะคะศาลเจ้าเล่าปุน เท่ากงค่ะ แล้วก็มีโรงเรียนเผยอิง ศาลเจ้านี้เป็นศาลเจ้าที่ ก่อตั้งขึ้น โดยชาวจีนเชื้อสายแต้จิ๋วนะคะ ที่อพยพมาจากจีน แผ่นดินใหญ่ เมื่อก่อนก็เป็นศาลเจ้าเล็กๆ โอ้นี่เป็นร้านอาหารนะคะเนี่ย ส่องดู โลโก้ไทยค่ะ เนื้อพอน้ำมัน เนื้อย่างพอน้ำมันกะเพราเนี่ยโอ้ยอันนี้ก็น่ากิน แล้วก็เขามี ขนมด้วย มีขนมด้วย เมดินทรงวาด หน้าตาดีหมดเลย หน้าตาน่ากินหมดเลยกินอะไรดีล่ะ ขอน้ำดีกว่า ชื่อร้านอีกา ทานอะไรดีคะไม่ทานกาแฟมีอะไรแนะนำคะ
ก็ถ้าไม่ทานกาแฟก็จะมีเป็นพวก อิตาเลียนโซดา มีทุกรสเป็นสตรอเบอรี่แคนเบอรี่กรีนเบอรี่
แตงโม
แตงโม
มีนมไหมนม
นมไม่มี
นมเย็นไม่มีเหรอคะ
อ๋อนมเย็น
เอานมเย็นนมเย็น นมเย็นขอนมเย็น
ครับ
ที่หนึ่ง ค่ะ ค่ะโอ้นี่ร้านนี้ ต้องมาค่ะเพื่อนมาใหม่ กลับบ้านค่ะ ถือไปด้วยเดินไปด้วยแล้วกัน จริงๆแล้วย่านนี้เขาก็อยู่ ถนนเยาวราชแล้วก็ทะลุมังกรมาแล้วก็จะเจอทรงวาดนะคะแต่ว่า เมื่อเช้าเนี่ยเราเข้ามาไม่ได้เพราะว่าถนนมังกรเขา คนเดินกันเต็มไปหมดเราก็เลยมาเข้าที่ถนน ราชวงศ์ แล้วก็ทะลุมาตรงนี้ได้เลย ผู้คนโหยหาความเก่าแก่นะคะ ถนนทรงวาดเนี่ยจะ เลียบไปกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ในซอยนี้ก็มีอะไรดีๆนะคะ มีร้านไอศครีม งานในอดีตโอ้นี่ อร่อยมากหนูรี่ เกาลัดหิมะและไอศครีม
สี่คนอันนี้จ้ะ
โอ้
อันนี้เป็นแบบธรรมดาที่ฉีกแล้วกินได้เลย
นี่ก็ต้องมีคิวนะคะ
ไม่มีหิมะแล้วต้องไปแช่แข็งด้วยนะ ถ้า
แล้วก็อันนี้คือ นี่ก็เป็นร้านน่ารักน่ารัก เป็นบ้านเป็นร้านเป็นที่ทำงาน ของก็ยังขนมาลง ขายกัน อยู่ทุกวี่ทุกวัน แต่ที่ เพิ่มเติมก็คือมีนักท่องเที่ยวเข้ามากันเยอะแยะมากมาย เพื่อมาดู พื้นเพ ชุมชน เสน่ห์ของทรงวาดค่ะ
วัดไปวัดไปวัดบ้านหนูเห็นไหมมอง ไปวัดไปไปส่ง
วันนี้ขับรถเที่ยวแล้วก็เลี้ยวมาที่ถนนทรงวาดซึ่งก็เป็นถนนเก่าแก่โบราณแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยปรับปรุงมีร้านรวงขายอาหารขายขนมขาย เยอะแยะ ก็ลองแวะมาดูนะคะแล้วจะเห็นว่ากรุงเทพเราก็มีที่เที่ยวเยอะเหมือนกันนะไม่ต้องออกไปต่างจังหวัดก็ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะติดตามกันต่อไปค่ะเราอยู่กับคุณคุณอยู่กับเราไปด้วยกันค่ะ